สวัสดีค่ะ สวัสดีวันลอยกระทงนะคะ วันนี้ BANNOKKOKNA จะชวนกันมาทำกระทงรักโลกค่ะ โดยที่วันนี้เราจะทำนะคะ ทั้งเป็นแบบที่ทำจากกรวยไอศครีมนะคะ เนี่ยค่ะ นะ แล้วก็จะทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่น หยวกกล้วยใบตอง แล้วก็ดอกหญ้า แม้แต่นี่นะคะ พืชผักผักสวนครัวนะคะ เห็นไหมคะว่ามีพริกกะเพรานะคะ โหระพา นี่สามารถที่จะนำมาเป็นกระทงด้วย โดยวิธีการทำนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไร ในส่วนของตัวกรวยไอศครีมเนี่ยนะคะ เราเคยมีคลิปของเก่าอยู่แล้ว เดี๋ยวจะจัดส่งเป็นลิงก์มาแปะเอาไว้ให้ดูนะคะ ส่วนในกระทงธรรมชาติเนี่ยค่ะ เราเลือกที่จะทำง่ายที่สุดนะคะ จากวัสดุที่มีใกล้ตัว วันนี้นะคะ เราก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะแนะนำให้สอนให้แม่บ้านเราเนี่ยค่ะนะมาทำเพื่อเป็นการประหยัดเนาะ ไม่ต้องไปซื้อค่ะ วิธีการนะคะอ่าเอาจากกรวยไอศครีมแนะนำก่อนนิดนึงก็ได้นะคะ เมื่อเราได้กรวยไอศครีมลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาตัดเพื่อให้ง่ายแก่การเข้าใจนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ เราตัดที่ปลายเขาเนี่ยค่ะ ตัดเฉียงๆอย่างนี้นะคะ ตัดเฉียงๆนี้ค่ะ เราจะได้เป็นรูปทรงในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ได้ตรงส่วนที่เหลืออย่างนี้ อย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นมงกุฎราชินีแล้วกัน จะได้เข้าใจได้ง่ายๆเนาะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมาตัดแฉก เนี่ยค่ะ ตรง ขอบของ กรวยเนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่ ทำจนรอบก็จะออกมาแบบนี้ เราจะเรียกทรงแบบนี้ว่าเป็นมงกุฎพระราชา นะคะ เราก็จะนำมาประกอบ อ้อ ยังจะมีอีกส่วนหนึ่งค่ะ พอเราเราได้ตรงในส่วนของ อย่างถ้าเป็นรูปทรงของมงกุฎราชินีแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ เราสามารถที่จะนำมาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งเลยนะคะ ค่ะ และเราก็จัดทำตัดเป็นรูป อย่างนี้เขาเรียกว่ารูปกลีบบัวค่ะ นี่ เดี๋ยวมีรายละเอียดในลิงก์นะคะ ลิงก์เก่าแต่อาจจะถ่ายไว้หลายปีแล้วเนาะ อาจจะภาพไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าดูจากตรงนี้แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ อย่างนี้เรียกว่ากลีบบัว เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำ เนี่ยค่ะ ทรงกลีบบัวเนี่ยค่ะ มาติด โดยที่เราใช้ตัวนี้นะคะ เป็น เป็นจานกระดาษ แล้วก็ผสานด้วยกาวนะคะ ก็นำมาติดโดยรอบ จากนั้นเราก็จะนำทรงมงกุฎพระราชามาติด เป็นชั้นที่สอง นะคะ แล้วก็นำมงกุฎราชินีค่ะ เอามาไว้ เป็นด้านที่สามนะคะ เป็นชั้นที่สาม แล้วตรงส่วนของปลาย ปลายเนี่ยค่ะ ที่เราตัดตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเอามาผสานกันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาประกอบตกแต่งนะคะ ให้เป็นไอเดียความจริงมันทำได้หลากหลายรูปทรงกว่านี้นะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะ การทำจากกลวยไอศครีม ทีนี้มาดูการทำจากวัสดุใกล้ตัว เอาเริ่มกันเลย เริ่มกันที่นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าใบ Apple Star นะคะ เขามีความสวยงามเพราะว่าหน้าใบกับหลังใบเขาเนี่ยเป็นสองสีนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ มาถึงเราก็จะตัดเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม ของใบนะคะ จากนั้นก็ เรามี ดอกไม้อะไรเราก็เอาใส่ข้างในอย่างนี้ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง นี่ค่ะ ง่ายๆ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็หา อะไรมาติดเขา นี่ค่ะ เอาแม็ก นี่ ก็ได้ แค่นี้เองค่ะ ตัดปลายออกให้เรียบร้อย เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยเราได้แค่กลีบแค่นี้ค่ะ เราก็เอามาเรียงวนๆนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ รอบ เอ่อ ตัว เอ่อ เอิ่ม หยวกกล้วยของเราเนี่ยนะคะ ค่ะ เนี่ย แล้วก็จะได้เป็นลักษณะกระทงแบบนี้ เป็นกระทงแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ แล้วก็ถ้าเราอยากจะทำจากใบตองนะคะ แม้แต่ใบตองนี่ให้ดูเลย ใบตองที่มองดูแล้วเหี่ยวๆแห้งๆแบบเนี้ยนะคะ สีแก่ๆแบบเนี้ยบางคนบอกอาจจะไม่สวย ความจริงเราทำให้สวยด้วยได้นะคะ มันอยู่ที่การ create นะคะ โดยที่ เราก็จะนำมาตัด เนี่ยนะคะ เป็นชิ้นเล็กแบบนี้ชิ้นหนึ่ง นะคะ แล้วก็ชิ้นบน ชิ้นบนมีที่ตัดแล้วนะคะ จะได้เร็วขึ้น เนี่ยค่ะ ชิ้นบน ชิ้นใหญ่นี่จะใช้สีเขียว เราก็นำสองเนี่ยนะคะ อ่ะ มาดูใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ เราก็จะนำสองส่วนนี้มา เนี่ยค่ะ มาประกบกันแบบนี้เนาะ นี่นะ ประกบกันแบบนี้ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่ง เพื่อหาศูนย์กลาง จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการม้วนค่ะ ม้วนโดยที่พยายามให้เอามือจับตรงแหลมๆเนี่ยนะคะ ให้เขาอยู่ตรง center เนาะ แล้วก็พับตรงนี้มาให้ได้ฉาก อ่า อีกข้างหนึ่งก็เช่นกัน เนี่ยค่ะ เนี่ย เสร็จแล้ว นี่นะคะ จากนั้นเราก็นำ อ่า ปลายอีกข้างหนึ่งเนี่ยค่ะ มางุ้ม ให้เป็นกระทง ลักษณะกระทงแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาแม็ก เย็บเลย เห็นไหมคะ แทนที่เราจะเป็นกระทงสีเขียวๆธรรมดา เราก็จะมีลวดลาย นี่ไง เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้เก๋ไก๋ ก็เอามาประดับตกแต่งจากเจ้ากระทงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถือว่าเป็นการประหยัดแล้วก็ช่วยกันรักโลกนะคะ ร่วมกันค่ะ BANNOKKOKNA นะคะ ประหยัดเรียบง่าย สไตล์บ้านนอกคอกนาค่ะ
ใช้น้ำใช้อะไร
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจอ่าทุกคนลอยไป อ่าลอยความทุกข์ความโศกความเศร้าออกไปรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงสาธุ โอ้ย
ของน้าแป๊วนิ่งเลยอ่ะ
เออ
เคลียร์หน่อย เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
เอาไหม เขาบอกว่า น้ำชี
สีปูน
สีปูน
น้ำมูล
น้ำมูลสีคราม แล้วน้ำที่บ้านนอกคอกนาสีอะไรเอ่ยแหม